ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ทูเจ ฟาร์ม นะครับ <laughs> ทุกคนไอ้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเป็นหยังคือมาเปลี่ยนเป็น ทูเจ ฟาร์ม นะครับแต่ก่อนคือเป็นช่องจิรวัตรฟาร์มนะครับเพราะว่าผมก็ตั้ง ชื่อชื่อช่องนะครับให้มันตรงกับปกโปรไฟล์ของช่องของผมนะครับอ่าผมก็เลยตั้งเป็น ทูเจ ฟาร์ม นะครับก็ขอเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะโอเคนะครับมื้อนี้นะครับผมสิพามาเบิ่งงัวแม่ใหญ่นะครับ งัวแม่ใหญ่คอกคอกหน่อยนะครับมื้อนี้ ที่พามาชมนะครับนี่ก็เป็นงัวแม่ใหญ่นะครับ งัวแม่ใหญ่ก็ พึ่งผสมก็มีพึ่งแยกลูกก็มีนะครับนี่นะครับ เป็นงัวงัวแม่ใหญ่ นี่ก็มาหลายอาทิตย์นะครับมาหลายแหล่ง นี่ก็งัวแม่ใหญ่ยันนี่มีอยู่สามแม่นะครับ นี่นะครับแม่ใหญ่ ตัวนี้ผสมน่าจะผสมเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ผสมเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาชมนะครับ เดี๋ยวมันอยู่ใน ผมมันจะเป็นหมืดๆเนี่ย นี่นะครับ ส่วนสูงนะครับร้อยห้าสิบบวก นะครับนี่ นะครับ ส่วนสูงอาจจะถึงร้อยห้าสิบได้นะครับ สูงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันอันนั้น งัวมันก็หลายตัวนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็น่าผสมแล้วนะครับน่าจะผสมแล้ว นะครับ นี่นะครับ ดูโครงสร้างนะครับแข้งขา ใหญ่นะครับสัดส่วนใหญ่ นะครับ บั้นท้าย นะครับ นี่นะครับ ดูหลัง หลังปาดหลังใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้เป็นงัวหูงัวหูกระทบนะครับ แม่แดงปอดดี นะครับ ตัวนี้ก็ผสมแล้วนะครับเดี๋ยว ถ้าอยากทราบข้อมูลว่าจังไดจังอันนั้นติดต่อสอบถามได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ ก็ราคาผมก็ยังบ่ฮู้นะครับบ่ฮู้กับเจ้าของเพิ่นนะครับแต่ว่าก็คือ ซื้อขายงัวนำกันนะครับ คอก นำกันนะครับ มันก็เป็นอีกคอกหนึ่งนะครับก็เอางัวมา เดี๋ยวจะสิเอามาอยู่นะครับเพราะว่าคอกนี่ก็สิเป็นคอกงัวแม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่ เพราะว่าคันเอาไปไว้อีกคอกคอกอยู่ทางในนะครับคอกใหญ่มันก็สิงัวก็สิแน่นนะครับคอกมันบ่กว้างจังไดก็สิได้เฮ็ดคอกเพิ่มนะครับ มันก็คือกันนะครับ ตัวนี้เท่าที่ผมจำได้น่าจะ ผสมแล้วนะครับได้สองเดือน นี่นะครับ ผสมได้สองเดือน นี่นะครับเดี๋ยว ใน <laughs> ที่จริงผมจะเข้าไปถ่ายเบิ่งข้างในนะครับตัวนี้ส่วนสูงก็ ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวก ส่วนสูง โอ้คืออยากเข้าไปทางในเด้ <laughs> เข้าไปถ่ายมันเข้าไปบ่ได้ไหม อ่าเบิ่งเอานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นงัว หูน่าจะกลายปากแน่นะครับ ดูนะครับ หู หูกลายปากนิดนึงนะครับ งัวหู เป็น เป็นเป็นงัวหูอยู่แต่ว่ากับบ่หูคักนะครับ หูบ่ได้กลายปากปานใด อ่านี่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เบิ่งชมงัวอยู่คอกนี่ก็มีประมาณห้าตัวนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับ แม่สาวหน่อย นะครับ ราคาอ่ะเปิดให้ฟังนะครับแม่สาวหน่อยตัวนี้ราคา ห้าหมื่นปลาย หาไปปลายนะครับ ตัวใดผมพอจักราคงราคาผมก็สิเปิดให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับแม่สาวหน่อย นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่งแยกจากแม่นะครับงัวเพิ่งแยกแม่ขายแม่ไป นะครับ นี่นะครับ ดูหน้าตาส่วนสูงประมาณ ร้อยยี่สิบบวกนะครับ ร้อยยี่สิบบวกเป็นงัวแม่สาวหน่อย เพิ่งแยกแม่นะครับ งัวประมาณ น่าจะถึงปีแล้วผมว่า <laughs> ผมก็เบิ่งงัวบ่ค่อยแม่นปานใดนะครับน่าจะ น่าจะถึงน่าจะถึงปีแล้วมั้งผม งัวขนาดนี้เนาะครับเนาะ ก็ ก็จังว่าอันขายแม่ออกก็งัวมันก็เซานมแม่นะครับก็เลยขายออกงัวงัวแม่สาวหน่อยนะครับ คันซั่นเอ๊ะเดี๋ยวให้ผมเปิดราคาใหม่นะครับผมเมื่อกี้นะครับผมว่าห้าหมื่นไปปลายๆผมเปิดเป็นตัวเลขเลย งัวแม่นี่นะครับเปิดไว้ห้าหมื่นแปดอ่ะ นะครับ ห้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ ดูสัดส่วน นะครับ ดูแข้งขา เป็นตะเลี่ยงนะครับห้าหมื่นแปดนี้ราคาสามารถต่อรองได้นะครับ อ่านี่ถัดมานะครับ งัวผูนะครับ งัวผูหน่อยออดอ้อ ออดอ้อหน่อย ครับดูบันไทย สีปอด สีปอดดีนะครับออดอ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ให้ท่านผู้ชมเห็นหนามันก่อนอันนี้โอ้ หันดากใส่โอ้ย ที่บตีหรือว่าไงนะครับ นี่นะครับ งัวผูนะครับออดอ้อหน่อย นี่นะครับ อายุรุ่นเล่าข้าวเดียวกับตัวนี้นะครับ รุ่นเล่าข้าวเดียวกัน นะครับแต่ว่าตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขานะครับ ตัวนี้เฮ็ดเขา นะครับ ตัวนี้เป็นงัวผูงัวผูน้อยนะครับ ตัวนี้สิเปิดเปิดราคาให้ฟังอีกคือกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น งัว งัว งัวน่าจะเป็นงัวลูกลูกงัวโค้มโตนะครับงัว หาเป็น ลูกงัวดงงัวดังนี่สิที่มีเอกลักษณ์นะครับของเรื่องหนังเรื่องสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกงัวโค้มโตให้ลูกสวยนะครับ พอมันให้ลูกงามดีสีดี โครงสร้างดีนะครับ สำหรับไผมักเลี้ยงเอาไปคุ้นเลี้ยงหรือเฮ็ดพ่อพันธุ์ ตัวนี้เลยครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาไว้ให้ ฟังดีกว่านะครับตัวนี้ผมสิเปิดไว้ราคา สี่หมื่น บาทนะครับ สำหรับอ่อนๆหน่อยหน้าสันๆอยู่ๆจังซี่ นี่นะครับ หน้าสันๆ <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวมา ภาพมึงสุดท้ายนะครับเป็นแม่ใหญ่ นะครับแม่ใหญ่ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบบวก นะครับ ผสมแล้วสองเดือนสติงเล่นะครับตัวนี้ผมก็ อันนั้นได้มานะครับกับ เจ้าของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ว่าผสมแล้วสองเดือน นะครับผมก็บ่แน่ใจนะครับว่ามันจะ ผ่านหลอกหรือว่าผ่านนะครับผมก็ซื้อซื้อมานะครับเพราะว่า ราคานี่ก็สิ ราคานี้ บอกไว้เลยนะครับว่าราคาก็ ดู ดูเร้าใจมากนะครับราคาโจรแน่ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ ผมซื้อนี่ซื้อประมาณหกหมื่น หกหมื่นปลายนะครับอ่า งัวแม่นะครับราคาหกหมื่นปลายเป็นงัวแม่ใหญ่นะครับ สูงร้อย ร้อยห้าสิบบวก นี่นะครับอุ้ย น่ากลัวนะครับ <laughs> ดูแข้งขาสัดส่วนนะครับ ตัวนี้ส่วน ส่วนสูงส่วนตัวผมนี่สูงประมาณร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้ดูแต่บั้นท้ายนี่ อยู่เพียงประมาณหน้าผากผมนะครับ ก็สูงสูงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามัน ติดลูกขึ้นมาก็สิโอ้ยสิเป็นราคาคักนะครับงัวตัวนี้ ตัวนี้ก็เพิ่งผสมแล้วสองเดือนนะครับก็ยังบ่ทันแน่ใจว่าจะติดบ่ติดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูเป็นงัว งัวหูนะครับ หูอยากออกหูแน่นะครับหูไกลปาก นะครับ งัวหูไกลปากงัวหูนี่จะเป็นงัวใหญ่นะครับ อ่านะครับนี่ให้เบิ่ง ราวๆซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นหาใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้โอ้อดอ่อหน่อยมากวนแล้ว โอ้ย กันนะโอ้ อดอ่อหน่อยอ่ะนี่นะครับใคร สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับงัวแม่ใหญ่นะครับ งัวแม่ใหญ่ของเฮากับงัวแม่สาวหน่อยกับงัวผู้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่นะครับท่ายืน ท่ายืนงามนะครับ ท่ายืนออดอ่อหน่อย อ่านะครับตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นบาท นะครับ เปิดไว้สี่หมื่นบาทสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับช่อง ทูเจ ฟาร์ม นะครับ อ่านี่นะครับ หรือสามารถเข้าไปติดตามแฟนเพจได้นะครับก็เปิดเพจแล้วนะครับ เดี๋ยวอันหาใครอยากติดตามเพจเดี๋ยวผมจะ ทิมลิงก์ไว้ที่ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นงัวเป็นไง นี่นะครับโอ้ยผมคือผมอยากเอาออกคอกมาให้เบิ่งคักนะครับสำหรับอันออดอ่อหน่อยของเฮานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมเอาออกของมาให้เบิ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งงัวผู้น้อยตัวนี้นะครับ ดูแล้ว สวยมากนะครับมักอีหลีจังว่าผมซื้อมาตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาออกคอกกันนะครับแป๊บนึง อ่านะครับ ผมก็เอาออกมานอกคอกแล้วนะครับสำหรับออดๆหน่อย นี่นะครับ ดูท่ายืน อู้แดงดีอีหลี นี่นะครับ ให้เบิ่งรอบๆตัวนะครับ ดูท่ายืนนะครับท่ายืน นี่นะครับ อาจจะย่นๆนะครับถ้าลองเอาไปหัดผูกให้มันเฮ็ดข้อสั้นขึ้นนะครับ ที่ดูสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็ ให้ดูนะครับเอาออกมาทางนอก สีปอดดีนะครับสำหรับออดๆหน่อยนี่นะครับ ท่ายืนตะอ่อนซ่อนหลายครับโอ้ย อ่านี่นะครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้สี่หมื่นบาทนะครับต่อรองได้ นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่งมา เพิ่งมาได้หนึ่งอาทิตย์นะครับเพิ่งมาคอกได้หนึ่งอาทิตย์ นะครับ เดี๋ยว ผมหามุมถ่ายรูปไปก่อน อ่า อ่านี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่ สำหรับออดอหน่อยนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่นะครับท่ายืนมากอีหลี <laughs> ยืนให้งามคักนะครับ ก็ใครอยากเอาไปขุดเขานะครับน่าจะขุดได้อยู่มั้งผมว่า เอาไปทำเขานะครับ เขา นี่นะครับน่าจะทำได้อยู่นะครับ แต่ว่า ก็แล้วแต่คนมักนะครับแบบนี้ก็สวยคือกันนะครับ อ่านี่นะครับ ให้ดู รอบๆนะครับสำหรับอ่อนๆหน่อย อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ หากใครมักสนใจงัว ตัวใดหรือราคาใดนะครับ เดี๋ยวผมสิหาแล้วมาถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมของเขาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คอกงัวคอกเล็กของเฮานะครับคอกน้อย นี่นะครับ สำหรับคอกน้อยของเฮาเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อ่านี่นะครับ งัวแม่ใหญ่ใครสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ เปิดได้ เปิดให้ฟังเบิดนะครับ แล้วก็ สามารถต่อรองได้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาออดๆหน่อยเข้าคอกกันนะครับ ก็ <laughs> ขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ